พี่น้องเอ๋ยเพิ่นยังว่าคำว่าบุญบุญนี่บ่มีขายตามตลาด มีเงินหลายเป็นหมื่นล้านไปขอซื้อเพิ่นบ่ขาย คำว่าบุญ ผู้ใดทำผู้นั้นได้มันบ่แม่นมรดก คันทำบุญเห็นสวรรค์บ่กินทานเห็นนรก ห่วงอบายภายไต มีบุญหลายสิหนีพ้นวังวนของกรรมเก่ายามชีวิตดับขันธ์สิได้เห็นพุทธเจ้าอยู่เมืองฟ้าสง่างาม การสร้างโบสถ์สร้างศาลามีบุญญาค่าล้ำตามตลาดบ่มีขาย แล้วแต่ไผสิทำเอา บ่แม่นแนวขายค่ะ การทำบุญเอาหน้าพาจิตใจบ่ใสพอง การทำบุญทำทานบ่แม่นแนวเรียกร้องนะหลายหรือน้อยแล้วแต่ใจ น้อยหรือหลายก็ได้คันใจพองบริสุทธิ์น้อยก็ย่อมือนำมันแข่งกันบ่มีใด ผู้มีหลายท่านหลาย ผู้บ่มีกะท่านน้อยได้คือกันบ่แตกต่างการทำบุญทำทาน เพิ่นบ่มีช่องว่างหลายหรือน้อยก็อย่าอาย น้อยหรือหลายก็ได้ บ่ใช่ว่าธุรกิจการทำบุญบ่แม่นเชิงพาณิชย์สิส่งขายคือสินค้า พี่น้องเอ๋ย ทำด้วยใจศรัทธาอย่าสิมีใจตั้งหวังเพียงผลประโยชน์ เลยเป็นโทษแก่ผู้ให้เลยบ่ได้ส่วนกุศล การทำบุญทำทานมีบุญญาค่าล้นเหนือสิ่งนาประการ เอาบุญเขานำทานมาเปรียบบุญบ่มีใด พี่น้องเอ๋ย อย่าเสียดาย คันทำบุญไปแล้วให้ย่อมือ เหนือกระหม่อมทำจิตใจให้พร้อมกุศลสร้างสิหลั่งไหล ยามมีชีวิตอยู่อย่าลืมเด้อน้องอ้ายเอาใจใส่ทำกุศล อย่ากังวลนำสมบัติทรัพย์สินรายได้ เบิดความหมายตายไปแล้วเหลือผลบุญที่เฮาก่อสิได้เป็นเขา เป็นแสงเทียนนัว ส่องไต ย ขึ้นเมื่อฟ้าโอ้ยโอ้ย สู่สวรรค์ขึ้นเมื่อฟ้าโอ้ย สู่สวรรค์ เด้อคุณยายโอ้ยโอ้ยโอ้ยนา โอ้ โอ้ยละนา สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องที่สบายใจ by นางช่วงกินเด้อพี่น้อง มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้องมักกินหยังก็เฮ็ดเฮ็ดกินพี่น้องอย่าว่ากันกันว่ากันความดันมันสิขึ้นพี่น้อง เมนูนำเสนอมานี่พี่น้องหนึ่งเขาเป็นกองคือเก่าล่ะ ก้อยขมขมให้อ้ายนี่ล่ะเด้อพี่น้องโอ้ใส่อันผ้าขี้ริ้วเด้อพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วภาษาอีสานเขาจะเรียกสามสิบกีบเด้อพี่น้อง มันบ่น้อยดอกสามสิบกีบผู้ใดผ้าเอิ้นบ่ ขมขมไหมพี่น้องอืมแบบผัก ผักกับก็จะมี สะเดาเด้อพี่น้องขมแล้วบ่แล้วก็ใส่สะเดากินสะเดากับ กะหล่ำเด้อพี่น้อง แล้วก็ผักซี่เอ่อผักซี่หอมเด้อพี่น้อง กับผักกาดอันน้อยๆตะปอดแต่แปนเอามาพี่น้องมา แซ่บคือเก่าพี่น้อง ไปเที่ยวกลับมาพี่น้องมันก็สิ เห็นบ่ปอบลงเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> ไปเที่ยวก็บ่สว่าอึดบ่อยากพี่น้องก็ได้กินอยู่ตำบักหุ่งกับข้าวอยู่เนื้อแดดเดียวอยู่บ่ได้ถ่ายรูปเด้อเนื้อแดดเดียวเด้อ มาพี่น้องลูกโดดก็สิมีบักพริกเอ่อบักพริกขี้หนูเด้อพี่น้อง พริกขี้หนูสวนที่ปลูกไว้น่ะพี่น้อง แล้วก็เอามาแช่แข็งไว้พี่น้องแซ่บคือเก่า โอ้ย อยากผักพี่น้องขมขม ขมป่านุ่ม อืม แซ่บคักแซ่บเนี่ย อืม ปกติว่าใส่วะ มันสุกแล้วล่ะคิดว่า มันขาวแล้วล่ะ <laughs> บ่มีสะระแหน่ สะเดาเด้อพี่น้องนะ พี่น้องแปลว่าเป็นหยังขึ้น ยกกไปโซ่มาเอ้า เพื่อผู้เห็นว่าสัตว์เนาะ <laughs> อย่าตีกันมา เอาที่สบายใจกันหมดยัง ผมว่าฟังหนังบรมอีหลีคนเนาะ <laughs> นี่แหละพี่น้องเขาเอิ้นคนหูว่าฟังดังบรมตีกัน <laughs> เอาไปตีกันว่า ผมบ่ฟังดังบ่รมอีกแล้วซั่นเนาะ <laughs> เอาไปตีกันมา จะบ่แม่นางผม เอาว่าอยู่ตีกันหมอตีกันบ่สำบายใจ มันบ่สำบายใจ ตีกัน <laughs> เขาเอิ้นหูบ่ฟังหูไม่ฟังดังไม่ดมอีกแล้วซั่นเด้อ อืมครับ โดดตึกกัน อืม ฟักบ่แหลก ของโปรดฮะ จะ ไปเที่ยวสวนสุพรรณพี่น้อง ค่อยตีร้านอาหารอันนึง นั่นนึง ทำไมต้องรีบเก็บ ถ้วยซ้ำนะพี่น้อง พนักงานเสิร์ฟไหม พนักงานเสิร์ฟนะคะ ทำไมต้องรีบเก็บขนาดนั้นเพราะเรากินยังไม่อิ่มไม่อยากเก็บแล้ว สิมาดึงเอาอยู่ปากเขาเหมือน สั่ง <laughs> สักสิว่าสบายใจแล้วแต่เฮากินน่ะอย่างแบบ สบายสบายเนาะ <laughs> นั่งบอกกันมาบอกต้องฝ้าวกินฝ้าวกินนั่นก็สิพนักงานเสิร์ฟสิมาเก็บจานก่อนพี่น้อง <laughs> กินบ่หมดก็เก็บ เขาคิดว่าเฮาแล้วแล้ว <laughs> กินก็บ่มีความสุข <laughs> การพนักงานเสิร์ฟมาเก็บจานก่อน <laughs> เอ้ย ลูกค้าก็บ่ซะว่าหลายเด้อเพราะสิเกี่ยวไล่โต๊ะนั่นก็เข้าใจนะ มองว่าลูกค้าก็คือบ่มีปานใดมันสิไล่โต๊ะกูว่าจัง <laughs> กับข้าวก็พอใช้ได้อยู่ ป๊าดโธ่ หยุดสามอาทิตย์ข้อยข้อยรู้สึกว่าข้อยฟีล like อะ เป็นเดือนอะ โดนคัก สามอาทิตย์เนาะ รู้สึกแบบรู้สึกว่าเป็นเดือน ความรู้สึก เปิดร้านเนาะวันอังคารพี่น้อง อังคารนี่ล่ะมื้ออื่นมื้อนี้ บัดนี้ก็สิยาวฮอดปีใหม่เด้บัดนี้ ปีนี้สิยุ่งคักปีนี้ หยุดสองวันเนี่ยปิดร้านสองวันในเสาร์อาทิตย์โอ้ย อาทิตย์จันทร์ เบิ่งว่ามันสิ work บ่ เพราะว่า บ่มีเวลาหยิบเนาะ ปิดวันจันทร์เนาะสำหรับหยิบผ้า อาทิตย์กับจันทร์หยิบผ้า ช่วงหญ้ามันหยุ่งๆนี่พี่น้อง เฮ็ดถึงเจ็ดวันเลย ทำทุกวัน บ่มีมื้อหยุด วันธรรมดาก็ แปดโมงเช้า เข้าบ้าน สามโมงเช้าเอ้ยสามทุ่ม <laughs> จนว่านาฬิกามันวนมาจบกัน จั่งได้เข้าบ้าน เฮ็ดงานออกบ่ทัน ปีนี้ก็มันยุ่งสิจ้างคนเดียว จ้างพนักงานรับโทรศัพท์ กับพวก ลูกค้ามารับก็พอแล้วเอามาหาสุดให้เขา สร้างสิบ่ได้นั่งย่างไกล <laughs> จากหม้องหยิบจากหม้องเย็บผ้าย่างไปข้างหน้าร้านพี่น้อง ค่ารถสามบาทห้าสิบพุ่นเนี่ย <laughs> มันไกล <laughs> สิจ้างเด็กน้อยมารับโทรศัพท์ก่อน ปีนี้ รับโทรศัพท์ก็บ่ได้บ่แล้วหรอกพี่น้อง ก็เฮารับคือเก่าอะ เพราะว่าลูกค้าถามโทรมาก็มีคำถามเนาะ ว่าเจ้าสาว คันเว้าไปผิดอะราคาเนาะ มันก็ถามราคาพี่น้อง เวลาโทรมาเนาะ ราคาเริ่มแต่สามสิบฮอดร้อยหนึ่งสิประมาณ บัดลูกค้าเวลามันมามันสิเว้าแต่สามสิบ มันสิบอกมันสิเอาคำถูกๆมาเว้า เวลาเว้านำโทรศัพท์ฉันโทรมาก็ว่าราคาสามสิบมาเอาแล้ว เป็นจั่งซั้น ขึ้นเลยบัดนี้ ก็ต้องบอกว่า ราคาบอกบ่ทันได้ดอก ต้องมาให้เห็นซะก่อนจั่งสิรู้ราคาจั่งว่า อันก็บ่ยอมเด้อบัด แค่เดาๆมาซะก่อนว่าเท่าไหร่ประมาณนั้นเอา เอาไปอีก คันว่าหลายก็บ่มา ก็สามบ่เงิด <laughs> แล้วเนี่ย ราคาสิเอาตามปกติเขาเจ้าอยู่ เอาส่ำร้านใหญ่เลยเพราะว่าเรา เรามืออาชีพแล้ว ใหม่ใหม่เราสิลดเขาเจ้าสิบบาท สิบเหรียญ สมมุติตัดชายกระโปรงหกสิบเราก็สิเอาประมาณห้าสิบแต่กี้เนาะ แล้วนี่ก็เอาส่ำกันเลยจนถ้วนเนี่ย ได้เร็วกว่า ได้เร็วกว่าร้านใหญ่เขาเจ้า ร้านใหญ่เอาไว้เป็นเดือนนะ จั่งมารับ สิยุ่งบ่ยุ่งก็ช่างเขาจะเอาไว้เป็นเดือน อันนี้สองอาทิตย์ พวกสุดพวกสุดเจ้าสาว เว้ยจับไปเถอะอยากผัก บ่อยากผักแล้วพี่น้อง ผมแบบว่าอยากกินผักกระเดาใส่ต่อมันลองมา แซ่บคัก ลูกโดดเนาะ จักบาทอ่ะ แซ่บแต่หูจักบาทอ่ะ อืม แฮม แฮนมาบ่ แฮนก็หมายถึงเผ็ดนะคะ แซ่บครับ มื้อเดียว เฮ็ดงานวนไปพี่น้องมันจันทร์วันอังคารเนี่ย คันอยากเฮ็ดวิดีโอก็ต้องตื่นแต่เช้าพี่น้องตีห้า <laughs> เฮ็ดคือเก่าบ่เช้าหรอก ก็มันก็ โอ้เรียกหมอลำสิก่อนซ้อมไปหั่นพี่น้อง <laughs> ต้องส่อมซ้อมยากซ้อมจ้าแล้วมันจำบักบ่ได้พี่น้อง <laughs> จำบักบ่ได้ไหม เงา ลำสังวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องเนาะเอ้ยสารคาม ไปร้องเพลงเป็นอาทิตย์อ่ะ <laughs> กับกะหล่ำกับเขาก่อน สะเดา พวกเราก็สินำไล่แตกพักๆแล้วทั้ง ไว้ดาด <laughs> น้องนางมาเลยนาง ใส่ผักขี้ริ้วพอ อืม เอาละ วิดีโอสวยงามกว่า อืม ครับ <laughs> วันนี้อากาศครึ้มแล้วพี่น้อง หนาวว่าว่าจะไปย่างออกกำลังกายหรือเปล่า โอเค นี่สัน <laughs> กล้วยป้าวะ โอเคไหมฮะสองหัวพักเราก็บอก ก็ แซ่บ ดึงหัวอีก ไม่พอได้กินเยอะพี่น้องบักพริกอันขี้หนูสำหรับผู้ใดอยากได้มาเอาแล้ว โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าได้พี่น้องบ๊ายบายปุนๆ